สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว YouTube นะครับ สวัสดีแฟนเพจมิ้มล้อเหล็กครับ สวัสดีครับปอ อาชายครับ หรือว่าอาจารย์ชายของทุกคนนะครับ
โอ้ย ไม่เป็นอาจารย์แล้ว
เอ้า เป็นอะไรล่ะ
ทำสระให้เขาไม่เป็นเนี่ย
อ้าว ทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ อู้หยาบจะนับ เอ้านั่นคืออะไร
จอกนะ
ฮะ
จอกนะ
นี่มันคืออะไร
บอกไอ้นั่นน้ำ
อ๋อ
นี่
ไอท่อพักบ่อพักบ่
นี่
ครับ
ที่คิดว่าอาจารย์ชัยขุดสระไม่เป็นนะ
ใช่ไหม
เนี่ย
ไม่รู้ว่าสมราคาคุยหรือเปล่า
นี่ ผมไปคุยกับคุณตอนไหน
อาจารย์ชายน้อยใจครับคลิปที่แล้ว บอกว่าผม พูดไปว่าจะสมราคาคุยไหม อาจารย์ชายบอกน้อยใจมากเลย บอกผมไม่ได้คุยไว้ พากันพูดเองเออเองหมด ไหนไหนไหนเปิดเครื่องดูหน่อย
เปิดดูทำไม
ไม่มันใช้เครื่องรุ่นไหนนี่
ไปมาลง เด็กน้อย เร็ว
<laughs> วู้ มันใช้เครื่องของมันเองเลยเปล่า
ก็เครื่องของมันแหละ
โอ้เครื่องวอลโว่เลยเนาะ
นั่นแหละ
เหมือนโคมัตสุเลยเนาะ ต้องเติมน้ำก่อนครับ ถ้าน้ำไม่ถึงระดับจะเตือน เซ็นเซอร์จะเตือนเสียงดังรบกวน เรามาลุ้นกันครับสาลูกนี้ จะสมราคาคุยหรือเปล่า
พูดไปแล้วแต่จะพูด
หยอกครับหยอกหยอก หยอกจานชายเล่นครับ เอาโอ้ติดแล้ว ลากยาวหน่อย สวัสดีตอนเที่ยงนะครับนี่ หลังจากจานชายพักเที่ยงเสร็จเรียบร้อยครับ ก็ลุยกันต่อเลยครับ โอ้ขี้ตมลึกมากครับ เริ่มบรรเลงแล้วครับ อาจารย์ชาย ชายบ้านนาครับ ลุยกันต่อกับ Volvo EC 210B ครับ หรือว่ารถขุดน้ำหนักปฏิบัติการ 21 ตัน Volvo ตัวนี้นี่ไม่แน่ใจว่าผลิตที่ประเทศอะไรนะครับ แต่ไม่ใช่เหล็กตุรกีแน่นอนครับคันนี้ <laughs> เรามาติดตามผลงานของอาจารย์ชายเรื่อยๆครับ ว่า หนึ่งวันนี้อาจารย์ชายจะได้แค่ไหนนะครับ เราจะมาอัปเดตให้ท่านได้ชมเรื่อยๆ จนกว่าจะเสร็จสิ้นภารกิจสระลูกนี้ครับ ก็ต้องรอลุ้นนะครับว่าเจ้าส้มลาย จะมาช่วยวันไหนนะครับส้มลาย เพราะว่าได้ข่าวมาว่าจะมาช่วยนะครับ ได้ข่าวว่างานนี้ต้องถึงมือจานชูครับ ถ้าสองคันก็จะเร็วครับโอ้ดากไหม มุนไปเลย <laughs> ขุดสระงานหลวงนี่ไม่ธรรมดานะครับ ต้องอ่านงานอ่านเกมขาดครับต้องมีประสบการณ์ นี่ครับไม่มีควันนะครับ ติดโหลดนิดๆแต่ไม่มีควันครับ เครื่องดีมากเลยครับคันนี้ งานแบบนี้นี่เหมาะกับรถใหญ่ๆแบบนี้ครับ ถ้าเป็นร้อยร้อยยี่นี่ไม่เหมาะกับงานแบบนี้ครับเหมาะกับงานขุดดินขาย <coughs> คันนี้นี่เสียตินนี่ ไปซื้อมาจาก สุพรรณบุรีครับ เสียต้าครับ เสียต้าเป็นคนหาให้คันนี้
ពេទ្យបានដីតែពេទ្យចាំបាន
ฮะ
ចាក់តែពេទ្យចាំបានដីច្រើនចាក់
ที่เวลา ต้องเวเกรนเนอร์ไปตู้อยู่เตะอยู่บ้านได้ไปเตะเนี่ย
ទៅវិញតែ
เออ
ញ៉ាំណែអុយលោអាតមកណោលោអានប្រុយនេះមកគៀនតែងទឹកទីត្រី
บ่
អឺញ៉ាំណែលោដាក់នេះครับลงยังไงได้
การเอาปุ่นอะไรเหรอ
ก็จะเองเนาะแต่อาบัตมาอาบัตถ้าโลตราโลบันดำสมาวนี่
ระ
พวกนี้โล
อ๋อ
ถ้าบันดำสมาวไว้จะรถนะ
เออ
ถ้ากี่เอาโลเลย
ฮะสวัสดีครับ ป๋าดื้อครับ ทุกคนนะ ไปทางไหน
นี่มาเบิ้งรถเนี่ยเขาคุณไปไหนครับเนี่ย
คุณจังสิเอาดินออกขายเลยนี่
โอ้ตั้งกลางให้จังไหนตั้งกลาง
กลางเอาหกล้อมาใส่
โอ้
นี่ครับป๋าดื้อครับ
เดี๋ยวทางเสีย
นายหน้ากิติมศักดิ์ แก้ว เดี๋ยวจะประชาคม
ลองหนูปู
แต่ยังว่าป่ะหนู
ว่าหอมเตร เจ้าหอเนี่ยเจ้า โอ้ตอนฟังเคยไหมแต่ตึกนี้เจ้า ไม่ได้ใจเด้อ เจ้าแม่ท่านกี้เนี่ย ตัววงเด้
นะ
ตัววง
ของสรอเนาะ
เออน่ะ
เออ
แต่กี้อยากวันไปกดสระ
หน่วยหน่วย
นะจากไหนจะลงทางไหนลูก
โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมครับ นี่ FC ผมครับ FC เฮ้ยสวัสดีหน่อย FC
สวัสดีครับ
<laughs> เพื่อนครับเพื่อน <laughs> ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ